ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน
กล้องหายไหนอะ อัดยังครับลุง
ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน
เอานะครับปลา
ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน
สู้ได้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย
โอ้คัด
ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการั
โอ้เข้า
ง
ข้างในเข้าข้างในโอ้ ไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับ
เอาไปตักกัน
เอาที่ตักเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ โอ้เดี๋ยวที่ตักอยู่ไหนวะ ที่ตัก ไม่ยอมไม่ยอมโอ้โหมันเข้าไม่ได้
โอ้โห มันมีตัวใหญ่เลย
โชว์กล้องครับโชว์กล้องครับ
เดี๋ยวก็